เอาชีวิตมาสังเวยให้ฮุนเซนค่ะทหารเขมรอัดคลิปปล่อยโฮโดนลูกพี่ทิ้งกลางสนามรบ หลังจากถูกทั่วโลกประณามเรื่องความไร้มนุษยธรรมแต่ก็ดูเหมือนว่าเขมรจะไม่แคร์ค่ะยังคงละเมิดกฎกติกาสัญญาต่างๆรวมทั้งเห็นทหารของตนเองที่ไปรบแนวหน้าเป็นเพียงแค่ผักปลาหากไม่ใช่นายพลยศใหญ่ที่มีผลประโยชน์ร่วมกันก็ไม่มีแม้กระทั่งขบวนนำร่างกลับประเทศหรือว่าจัดงานศพที่ใหญ่โตก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีรายงานว่าพลทหารระดับสูงของเขมรจำนวน3นายได้สังเวยชีวิตในสมรภูมิรบหลังจากที่เขมรเปิดฉากปะทะกับไทยแม้เขมรจะปิดค่ายก็มีรายงานในเบื้องต้นว่าการปะทะครั้งนี้เขมรสูญเสียกำลังพลไปมากเกือบ 8,000 นายอีกทั้งความไร้มนุษยธรรมของเขมรก็คือไม่เก็บร่างทหารปล่อยทิ้งจนส่งกลิ่นคลุ้งไปทั่วป่าตอนนี้ก็เริ่มกระทบหนักเพราะทหารไทยแนวหน้าเริ่มได้กลิ่นฉุนไปหมดพาให้อยากอ้วกบ้างบางรายเนี่ยบอกกินข้าวไม่ลงและต้องการหน้ากากอนามัยอย่างมากโดยก่อนหน้านี้นะคะทางการเขมรได้ลอยแพทหารระดับนายพันที่เป็นผบ.หน่วยบัญชาการรบสมรภูมิปราสาทตาควายเนื่องจากมีแนวโน้มว่าอาการสาหัสจนในที่สุดอาจจะต้องเป็นคนพิการตลอดชีวิตค่ะล่าสุดทหารชั้นผู้น้อยเขมรก็ออกมาอัดคลิประบายความในใจที่สุดจะอัดอั้นว่าการมารบครั้งนี้เหมือนเอาชีวิตมาทิ้งหัวหน้าหนีลูกน้องหมดทิ้งๆขว้างๆพอนาทีที่โดนถล่มโดนฝ่ายไทยตอบโต้เข้ามาหัวหน้าเผ่นกอดคนแรกเลยร้องไห้ออกมาด้วยความอัดอั้นบางหน่วยทหารเขมรก็รบไม่เป็นเพราะเป็นเพียงชาวบ้านที่ถูกเกณฑ์มาแนวหน้าพอเห็นนาทีที่ F16 ของไทยบินผ่านมาจะไปจัดการกับคลังแสงอาวุธเขมรทหารเขมรได้แต่ยืนอึ้งตัวแข็งไม่กล้าขยับไปไหนทำให้หลายคนมองว่าทหารบางคนก็น่าสงสารเพราะผู้นำมันเห็นแก่ตัวเอาคนรบไม่เป็นมารบเหมือนหลอกให้เขาเอาชีวิตมาทิ้งเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองซึ่งเมื่อเทียบกับฝั่งไทยหมวดบุ๊กทหารใจแกร่งที่ยอมเอาตัวเองบุกก่อนจนเหยียบกับดักเขมรทำขาขาดได้บอกว่าที่เขาต้องกลุยทางเพื่อเปิดพื้นที่ให้รอ31เข้าพื้นที่ตาควายไปปะทะเขมรคืนหยุดยิงนั้นยอมรับว่ากลัวแต่มันไม่ได้ถ้าเราเป็นหัวหน้าแล้วไม่เปิดก่อนลูกน้องใจฝ่อหมดไม่กล้าตามต้องทำให้เป็นตัวอย่างแล้วไม่ทิ้งลูกน้อง ขณะที่นายฮุนเซนค่ะประธานวุฒิสภากัมพูชาได้นั่งชิวๆประชุมกับบิ๊กทหารเขมรดื่มกาแฟสุดหรูพร้อมกับโพสต์ความว่าพี่น้องทุกคนหลับหมดแล้วแต่ผมและเพื่อนร่วมงานบางคนอยู่หน้าระบบวิดีโอที่กองบัญชาการอีกแห่งหนึ่งกับสมเด็จเตียบันและผู้บัญชาการทหารบกเมาโสพันธ์หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางไปเตรียมการประชุมที่ประเทศมาเลเซียในเช้าวันนี้ทางนี้นายกฮุนมาเน็ตและทีมงานกำลังทำงานอย่างแข็งขันเพื่อพึ่งพาคณะกรรมการกาชาดสากลให้ช่วยเหลือทหารกัมพูชา 18 นายที่ถูกไทยจับกุมตัวหลังจากการหยุดยิงและยังไม่ได้รับมอบตัวกับกัมพูชาคืนนี้ผมและภรรยาได้ติดต่อผู้บังคับบัญชาบางคนในแนวหน้าซึ่งเคารพการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและเตรียมพร้อมรับมืออย่างสูงในกรณีที่มีการละเมิดการหยุดยิงจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเมื่อวานนี้ Starbucks น้ำตาล 100% วันนี้ Starbucks น้ำตาล 30% และเรากำลังมุ่งหน้าสู่เป้าหมาย เห็นฮุนเซนตีหน้าเศร้าเล่นละครแล้วสงสารทหารเขมรแนวหน้ามากๆศพก็ไม่ยอมไปเก็บนะคะมาทิ้งภาระให้ไทยต้องลำบากช่วยเก็บก่อนจะเกิดโรคระบาดค่ะเพราะตอนนี้ชาวบ้านชายแดนก็ได้กลิ่นไปทั่วบอกกันว่านี่มันอาวุธชีวภาพชัดๆตัวปัญหาทุกเรื่องผู้นำเขมรแถมยังมีเวลามาจัดฉากทำหน้าเศร้าบอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่ทหารบางคนนะคะก็ต้องทิ้งชีวิตเอาไว้ไม่ได้กลับมาหาลูกเมียอีกเลยล่ะค่ะ